เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 4.3 ข ข้อที่ 12 สิ่งของที่ชั่งน้ำหนักบนดวงจันทร์จะหนักเป็น 0.16 เท่าของน้ำหนักที่ชั่งบนโลก ถ้าชายคนหนึ่งมีน้ำหนักบนดวงจันทร์ 11.6 กิโลกรัม อยากทราบว่าน้ำหนักของเขาที่ชั่งบนโลกจะเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้เลยเนี่ยเราก็จะเขียนในสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนก็คือ น้ำหนักบนดวงจันทร์เนี่ยจะหนักเป็น 0.16 เท่าของน้ำหนักที่ชั่งบนโลก เราก็จะเขียน น้ำหนักบนดวงจันทร์ เท่ากับคำว่า 0.16 เท่าเนี่ยก็คือ 0.16 คูณกับน้ำหนักบนโลกเนาะ คำว่าเท่าก็คือคูณเข้าไป ก็จะเท่ากับ 0.16 คูณกับ น้ำหนัก บนโลก ซึ่งทีนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้เรามาเนี่ยก็คือ ชายคนนี้มีน้ำหนักบนดวงจันทร์ 11.6 กิโลกรัม ดังนั้นเนี่ยแสดงว่า ตรงนี้น้ำหนักบนดวงจันทร์ของเราเนี่ย ก็จะเท่ากับ 11.6 กิโลกรัมถูกไหม ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า ชายสำหรับน้ำหนักชายคนนี้ เราคิดคำนวณของชายคนนี้ 11.6 กิโลกรัม ที่เราแทนเข้าไปในน้ำหนักบนดวงจันทร์เนี่ยเราสามารถแทนเข้าไปได้เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาจะเท่ากับ 0.16 เท่าของน้ำหนัก ชายคนนี้ บนโลก ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ตอนนี้มันจะกลายเป็นสมการแล้วก็คือน้ำหนักของชายคนนี้บนโลกคูณกับ 0.16 เนี่ยก็จะเท่ากับ 11.6 ถูกไหมดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำ 0.16 หารทั้งสองข้าง ของสมการ ก็จะได้ว่า 11.6 หารด้วย 0.16 อันนี้หารเนี่ยเราสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เนาะ ก็จะเท่ากับ 0.16 คูณด้วย น้ำหนักบนโลก แล้วทั้งหมดเนี่ย หารด้วย 0.16 นั่นเอง ในฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาของสมการเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามี 0.16 กับ 0.16 เป็นตัวเศษและตัวส่วน ถ้าสมมุติว่าเรามีจำนวนใดๆ a ให้เป็น a เนี่ย ส่วน a โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 เนี่ย จำนวนเนี้ยถ้าหารกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นเนี่ย จากตรงนี้แสดงว่า 0.16 หารด้วย 0.16 เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง แล้วมันก็จะกลายเป็น 1 คูณด้วย น้ำหนักบนโลก ส่วนฝั่งซ้ายของสมการตรงนี้ เราอย่าลืมว่ามันเป็นการหารทศนิยม ดังนั้นเนี่ย 0.16 ของเราเนี่ย เราควรที่จะเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นจำนวนนับก่อน เราจะค่อยๆดูไปทีละสเต็ปเนาะ เมื่อกี้เราดูฝั่งขวากันใช่ไหม เราจะมาดูฝั่งซ้ายว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง 0.16 ของเราเนี่ย มันเป็นจำนวนทศนิยม ดังนั้นในการหารจำนวนที่เป็นทศนิยมเนี่ย เราต้องทำให้ตัวส่วนเนี่ย เป็นจำนวนนับ ถามว่าทำยังไง การทำให้เป็นจำนวนนับเนี่ย เราก็จะคูณพวกตัวเลข 10 ร้อย พัน หรือมากกว่านั้นเนี่ยเข้าไป ซึ่ง 0.16 เนี่ย มันมีทศนิยมทั้งหมด 2 ตัว 2 ตำแหน่งใช่ไหม คือ 1 เป็นตำแหน่งที่ 1 แล้วก็ 6 เป็นตำแหน่งที่ 2 ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะคูณ 100 เข้าไป เพราะว่า 100 เนี่ยมี0ทั้งหมด 2 ตัว เมื่อคูณกับ 0.16 แล้วเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ 16 จากการที่เราสามารถ ย้ายหลักของทศนิยมได้ 2 ตำแหน่ง ตาม 100 ที่คูณเข้าไปมี0 2 ตัว แล้วเช่นเดียวกัน ถ้าเราคูณ100 เข้าไปที่ตัวส่วนแล้วเนี่ย เราก็ต้องคูณ 100 เข้าไปที่ตัวเศษด้วย ดังนั้นเนี่ย ตัวเศษของเราเนี่ย ก็จะได้เป็น 11.6 คูณกับ 100 ถูกไหม 11.6 คูณกับ 100 ก็จะได้เท่ากับ 1,160 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเพิ่ม เราย้ายจุดทศนิยมไป1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง แต่ในตำแหน่งที่2เนี่ยไม่มีตัวเลขเราจะต้องเติมตัวเลข0เข้าไป ก็จะกลายเป็น1160ทีนี้พอได้ 1160 แล้วตัวส่วนของเราเมื่อกี้ที่เราบอกเอาไว้ก็คือเป็นเลข16เนาะก็จะได้ว่า 1160 หาร 16 ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับ1คูณกับน้ำหนักบนโลก แต่จาก กฎการคูณด้วย1ถ้ามีจำนวนใดๆที่เป็น a คูณด้วย1หรือ1คูณด้วย a เนี่ยก็จะเท่ากับ a นั่นเอง ก็ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักบนโลกมันก็ออกมาเป็นตัวเลขเนาะเราก็จะได้ว่า มันจะเท่ากับน้ำหนักบนโลกนั่นเอง และทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำในขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะต้องคำนวณว่า ตัว 1160 เนี่ยหารด้วย16มีค่าเท่าไหร่ 1160 หารด้วย16มีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการหารยาวตามปกติเลย ทีนี้เราจะมาตั้งกันที่ ฝั่งขวาตรงนี้เนาะ 1160 หารด้วย16 16เป็นตัวหาร 1160 เป็นตัวตั้ง 16 คูณอะไรมีค่าใกล้เคียงกับ116 คำตอบก็คือ7 16 คูณกับ7 7 6 42 ใส่2แล้วทด4ไว้ด้านบน7คูณ1ได้7บวกกับ4ที่ทดไว้เป็น11ก็ลบกันเหลือ112แล้วทีนี้เนี่ย116ลบ112มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะเหลือ4แล้วเราก็จะดึงตัวต่อมาลงมาก็คือเลข0เราดึง0ลงมาทีนี้16คูณ2ได้เท่าไหร่ได้32ลบกันเหลือ8ตอนนี้เนี่ยเศษมันยังไม่เป็น0ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถใส่จุดทศนิยมเข้าไปหลังตัวตั้งก็คือ1160ได้แล้วเพิ่ม0เข้าไปอีก1ตัวเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1จากนั้นที่ผลหารของเราเนี่ยจะใส่ทศนิยมเข้าไป แล้วเราดึง0ที่เป็นตำแหน่งที่1ของตัวตั้งลงมา ก็จะเป็น80และ16คูณอะไรมีค่าใกล้เคียงหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ80คำตอบก็คือ16คูณ5ได้80ลบกันก็จะเหลือ0ทันทีดังนั้นเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 72.5 นั่นเอง ทีนี้เราก็ได้แล้วว่าดังนั้น ชายคนนี้ หนัก 72.5 กิโลกรัม เมื่อชั่งน้ำหนักบนโลก ก็ทวนอีกครั้งเนาะ แบบฝึกหัดนี้เนี่ยข้อ 12 เขาบอกว่าสิ่งที่ชั่งน้ำหนักบนดวงจันทร์เนี่ยจะหนักเป็น 0.16 เท่าของน้ำหนักที่ชั่งบนโลก เราก็สามารถตีความโจทย์ตรงนี้ออกมาได้เป็นว่าน้ำหนักบนดวงจันทร์เนี่ยก็จะเท่ากับเลข 0.16 คูณกับน้ำหนักที่อยู่บนโลก คำว่าเท่าเนี่ยก็คือการคูณ กับน้ำหนักที่อยู่บนโลก แล้วเขาถามถึงชายคนหนึ่งที่หนักบนดวงจันทร์ 11.6 กิโลกรัม เราก็เอา 11.6 เนี้ยเข้าไปแทนที่ในตัวน้ำหนักบนดวงจันทร์นี้ แล้วเราก็จะต้องหาน้ำหนักของชายคนนี้บนโลก เราก็นำ 0.16 เนี่ยไปหารทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้เป็น 11.6 หารด้วย 0.16 ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็หารฝั่งขวาด้วยก็คือหารด้วย 0.16 แต่เนื่องจากว่า 0.16 มันเท่ากัน ที่ตัวเศษและตัวส่วน เราก็สามารถตัดมันทิ้งไปได้เลย ก็มันเหมือนเป็นการคูณด้วย1เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ฝั่งขวาเป็นน้ำหนักบนโลก ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ย 11.6 หารด้วย 0.16 เนี่ย เราคูณ 100 ทั้งเศษและส่วน เพื่อทำให้ตัวส่วนของเราเนี่ยเป็นจำนวนนับ เพื่อทำให้ง่ายในการหารยาว เราก็จะต้องหา 1,160 หารด้วย 16 ซึ่ง 1,160 หารด้วย 16 เนี่ย เมื่อกี้เรามาตั้งหารยาวกัน แล้ว เราเห็นว่าตรงตัวนี้เนี่ยที่มันเศษเหลือ 8 ใช่ไหม มันก็ ยังไม่เป็นเศษที่เป็น0 ดังนั้นเราจะใส่0เข้าไปได้ ใส่จุดทศนิยมและใส่0เป็นตำแหน่งที่1 แล้วก็ดึงมันลงมา เพื่อที่จะเพิ่มทศนิยมได้ในการหาร ทีนี้ก็จะได้ผลหารเป็น 72.5 แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสรุปว่าชายคนนี้เนี่ยจะหนัก 72.5 กิโลกรัมเมื่อชั่งน้ำหนักบนโลก อย่าลืมว่า ตอนนี้เนี่ยเราเป็นโจทย์ปัญหา เราจะต้องใส่หน่วยกิโลกรัมด้วย เพราะว่าหน่วยที่เขาให้มาในโจทย์เนี่ยก็คือกิโลกรัม ดังนั้นก็จะสรุปอีกครั้งเนาะ ชายคนนี้จะหนัก 72.5 กิโลกรัม เมื่อชั่งน้ำหนักบนโลกนั่นเอง เป็นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย